คลังขนเงินแจก ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน มอบเป็นของขวัญปีใหม่
ทันข่าวทันเหตุการณ์กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว สามทีวี เอาไว้เลย อย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนในไลน์เพื่อพูดคุยกับข่าว สามทีวี ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ เงินอุดหนุนเด็ก ผู้พิการ เงินเกษตรกร หรือมาตรการต่างๆที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชน หรือติดต่อโฆษณากับข่าว สามทีวี ได้แล้วที่ ไลน์ แอดสามารถสแกน คิว อาร์ Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลย หรือจะกดที่ลิงก์ข่าว สามทีวี หรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า แอท เจ็ดแปดสอง อี เอฟ แอล ยู แอล แล้วเพิ่มเพื่อนกับข่าว สามทีวี ได้เลยนะครับ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะวันนี้ก็มาอยู่กับข่าว สามทีวี กันอีกแล้วนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม หกสาม นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้เปิดเผยว่าส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจภายใต้สังกัดกระทรวงการคลังและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้จัดทำของขวัญปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับกลุ่มประชาชนทั่วไปผู้ประกอบการและลูกค้าสถาบันการเงินเฉพาะกิจ ซึ่งวันนี้ค่ะแอดมินก็จะมาสรุปรายละเอียดคร่าวๆให้ฟังนะคะจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะ สำหรับโครงการแรกนะคะโครงการของขวัญปีใหม่ของธนาคารออมสินนะคะจะมีการมอบเงินห้าร้อยบาทให้กับลูกค้าที่มีประวัติการส่งชำระหนี้ดีไม่น้อยกว่าสามปีนะคะรวมไปถึงเพิ่มเงินรางวัลพิเศษของสลากออมสินดิจิตอลค่ะฉลองปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะซึ่งมูลค่ารวมกว่า ยี่สิบ ล้านบาท ส่วนของขวัญปีใหม่ของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสค่ะจะมีโครงการชำระดีมีคืนนะคะเป็นการโอนคืนดอกเบี้ยเงินกู้เข้าบัญชีเงินฝากรวมไปถึงโครงการลดภาระหนี้ค่ะสำหรับหนี้เงินกู้ เอ็น พี แอล นะคะหรือว่ามีดอกเบี้ยค้างชำระเกิน สิบห้า เดือนนะคะจะเป็นการคืนดอกเบี้ยให้เช่นกันค่ะโดยระยะเวลาโครงการของขวัญปีใหม่ของธกสนะคะก็จะมีตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ มาต่ออีกหนึ่งธนาคารนะคะก็คือธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือว่าธอสค่ะโดยธนาคารธอสนะคะก็ได้มีโครงการของขวัญปีใหม่แบ่งเป็นสองกลุ่มด้วยกันนะคะโดยกลุ่มแรกกลุ่มที่ได้ค่ะก็จะเป็นสิทธิ์ของขวัญปีใหม่ได้เงินไป หนึ่งพัน บาทนะคะสำหรับผู้ที่มีเงินกู้ไม่เกินหนึ่งล้านบาทแล้วก็มีประวัติการชำระหนี้ดี สี่สิบแปด เดือนนั่นเองค่ะ รวมไปถึงจะต้องชำระเงินค่างวดผ่านแอปพลิเคชัน จี เอช บี โอ ด้วยนะคะ ส่วนกลุ่มที่สองนะคะก็จะได้รับสิทธิ์ของขวัญปีใหม่เป็นเงินจำนวนห้าร้อยบาทด้วยกันค่ะซึ่งห้าร้อยบาทนี้นะคะเขาก็จำกัดจำนวนไม่เกิน หนึ่งแสน รายค่ะโดยจะต้องเป็นลูกค้าที่ไม่ได้สิทธิ์ในกลุ่มที่หนึ่ง มีการสมัครใช้งานแอปพลิเคชัน จี เอช บี โอ แล้วก็ผูกบัญชีเงินฝากรวมไปถึงชำระหนี้ค่างวดนะคะผ่านแอปพลิเคชัน จี เอช บี โอ นี้ด้วยค่ะโดยธอสก็จะดำเนินการโอนเงินของขวัญปีใหม่นี้นะคะให้ตั้งแต่วันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ของขวัญปีใหม่ของธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยหรือว่าทพวนะคะ ของขวัญชิ้นแรกก็จะเป็นการเสริมสภาพคล่องให้กับ เอส เอ็ม อี ไทยค่ะ โดยการลดค่าธรรมเนียมวิเคราะห์โครงการตามหลักเกณฑ์ที่ธนาคารกำหนดนะคะ โดยจะมีอยู่ สาม โครงการนะคะ ที่จะลดค่าธรรมเนียมวิเคราะห์โครงการให้ก็คือ หนึ่ง จะเป็นโครงการสินเชื่อเพื่อยกระดับเศรษฐกิจชุมชน สอง โครงการสินเชื่อ Smart เอส เอ็ม อี และ สาม โครงการสินเชื่อเสริมสภาพคล่อง เอส เอ็ม อี ดี Happy นั่นเอง ส่วนอีกโครงการหนึ่งก็คือโครงการจ่ายดีมีเติมนะคะ โดยลูกค้าเดิมที่มีวงเงินสินเชื่อประเภทเงินกู้แบบมีระยะเวลา แล้วก็มีประวัติชำระหนี้ดีจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสาม ทางทพวก็จะมีการเติมทุนให้นะคะ เพื่อเสริมสภาพคล่องเพิ่มเติมสูงสุดเท่ากับวงเงินสินเชื่อเดิมค่ะ โดยจะต้องไม่เกินวงเงินสูงสุด สิบห้า ล้านบาท อีกหนึ่งโครงการของขวัญปีใหม่นะคะ ของบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมค่ะ จะเป็นการช่วยจัดสรรการผ่อนชำระนะคะสำหรับลูกหนี้ค่าประกันชดเชย ขออนุมัติประนีนอมหนี้ครั้งแรก รวมไปถึงช่วยลดอัตราดอกเบี้ยสำหรับลูกหนี้ประกันชดเชยที่มีศักยภาพค่ะ แล้วก็จะช่วยลดค่างวดผ่อนชำระสำหรับลูกหนี้ค่าประกันชดเชยก่อนฟ้องและก็หลังฟ้องนะคะ โดยระยะเวลาดำเนินโครงการนะคะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม หกสี่ จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสี่ ทั้งปีเลยนะคะ มาต่ออีกหนึ่งโครงการของขวัญปีใหม่นะคะ ของธนาคารเพื่อการส่งออกและก็นำเข้าแห่งประเทศไทยค่ะ โดยจะให้ของขวัญในด้านสินเชื่อนะคะสำหรับผู้ประกอบการเริ่มต้นธุรกิจส่งออก สามารถยื่นขอสินเชื่อในอัตราดอกเบี้ยร้อยละสองต่อปีเป็นระยะเวลาสามเดือนค่ะ โดยวงเงินสินเชื่อสูงสุด หนึ่ง ล้านบาทต่อรายนะคะ ส่วนด้านรับประกันการส่งออกนะคะสำหรับผู้เอาประกันรายใหม่จำนวน หนึ่งร้อย รายแรกนะคะ ก็จะได้รับฟรีค่าวิเคราะห์ข้อมูลผู้ซื้อธนาคารผู้ซื้อแล้วก็ผู้ซื้อสินค้าหนึ่งรายค่ะ ส่วนผู้เอาประกันรายเดิมนะคะ ก็จะได้รับส่วนลดค่าวิเคราะห์ข้อมูลผู้ซื้อธนาคารผู้ซื้อแล้วก็ผู้ซื้อสินค้าสองรายเหลือร้อยละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยระยะเวลาดำเนินโครงการนี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม หกสาม ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ หกสี่ ค่ะ สำหรับลูกค้าของธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยหรือว่าทอทนะคะ ก็จะมีโครงการของขวัญปีใหม่เช่นกันค่ะ โดยลูกค้าที่ขอใช้บริการสินเชื่ออุปโภคบริโภคส่วนบุคคลนะคะ ก็จะได้รับฟรีค่าธรรมเนียมนิติกรรมสัญญา และก็ค่าประเมินหลักประกันนะคะสำหรับลูกค้าทั่วไป ทอทก็จะให้อัตรากำไรพิเศษในช่วงเดือนมกราคมปี หกสี่ ค่ะ โดยระยะเวลาดำเนินโครงการนี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ธันวาคม หกสาม ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม หกสี่ ค่ะ อีกหนึ่งโครงการนะคะ ที่เพิ่งเปิดให้ลงทะเบียนในวันที่ สิบหก ธันวาคม แล้วก็สิทธิ์เต็มเร็วมากนะคะ ตั้งแต่ สอง ชั่วโมงแรกเลยก็คือโครงการคนละครึ่งค่ะ โดยระยะที่สองนะคะ ภาครัฐก็จะร่วมจ่ายค่าอาหารเครื่องดื่ม แล้วก็สินค้าทั่วไปร้อยละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อวัน เช่นเดียวกับโครงการคนละครึ่งเฟสแรกค่ะ โดยในเฟสที่สองนี้นะคะ ก็แบ่งกลุ่มผู้ใช้สิทธิ์เป็นสองกลุ่มด้วยกัน ก็คือกลุ่มเดิมนะคะ ไม่เกิน สิบ ล้านคนก็จะได้รับวงเงินสนับสนุนจากรัฐเพิ่มเติมคนละ ห้าร้อย บาทในวันที่ หนึ่ง มกราคม ซึ่งเมื่อรวมกับวงเงินตามสิทธิ์ที่มีอยู่เดิม สามพัน บาท เท่ากับว่าก็จะมีวงเงินรวม สามพันห้าร้อย บาท สามารถใช้จ่ายได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม หกสี่ ค่ะ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ลงทะเบียนใหม่นะคะ ไม่เกิน ห้า ล้านคนก็จะได้รับสิทธิ์วงเงินสนับสนุนจากรัฐคนละ สามพันห้าร้อย บาท ใช้จ่ายได้ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม หกสี่ ค่ะ ส่วนผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะคะ ก็ไม่ต้องน้อยใจนะคะ โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะที่สองนะคะ ภาครัฐก็จะช่วยเหลือวงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นเช่นกันค่ะ ที่ร้านธงฟ้านะคะ ให้แก่กลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือนเพิ่มให้อีก สาม เดือนนะคะ ตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนมีนาคม หกสี่ ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีของขวัญปีใหม่จากสำนักงานคปภ.ด้วยนะคะ ที่ได้ร่วมกับภาคธุรกิจประกันภัย ได้จัดทำกรมธรรม์ประกันภัยกลุ่มปีใหม่ สิบ บาทนะคะ New Normal Plus นะคะ ที่ให้ความคุ้มครองทั้งอุบัติเหตุและก็โรคโควิด สิบเก้า ในคราวเดียวค่ะ มีระยะเวลาคุ้มครอง สามสิบ วันในอัตราดอกเบี้ยประกันภัย สิบ บาทต่อรายเท่านั้นเอง ทั้งหมดนี้นะคะ ก็จะเป็นรายละเอียดโดยสรุปคร่าวๆนะคะ ของโครงการของขวัญปีใหม่นะคะ ที่ทางกระทรวงการคลัง แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ได้ร่วมจัดทำเพื่อเป็นของขวัญในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับประชาชนทั่วไป ผู้ประกอบการและก็ลูกค้าสถาบันการเงินเฉพาะกิจค่ะ โดยหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ อยากจะทราบรายละเอียดของขวัญปีใหม่เพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ตรงใต้คอมเมนต์ไว้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินก็จะปักหมุดเอาไว้ให้นะคะ สามารถเข้าไปอ่านได้ที่เว็บไซต์ตรงนี้เพิ่มเติมได้เลยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ ข่าว สามทีวี ก็ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านไปก่อนนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ เกี่ยวกับคลิปนี้นะคะ มีข้อสงสัยอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ หากใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานข่าว สามทีวี กันเอาไว้เยอะๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ข่าวสารดีๆแบบนี้นะคะ ให้กับพ่อแม่พี่น้องทางบ้านนะคะ ให้ได้รับรู้ข่าวสารนี้ด้วยนะคะ ส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะคะ หรือว่าเข้ามาดูแล้วแต่ยังไม่ได้กดติดตามเลยนะคะ ก็ขอฝากกดติดตามนะคะ กด subscribe นะคะ ช่องของเรานะคะ ให้กับพวกเราข่าว สามทีวี ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางหน้าเพจของ Facebook นะคะ หรือว่าช่องทาง YouTube ช่องทางนี้เลยนะคะ วันนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดค่ะ ทางเราก็ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องเอาไว้ด้วยนะคะ ยังไงเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ข่าว สามทีวี สวัสดีค่ะ
หากใครมีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าข้อสงสัยก็สามารถเม้นใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ทั้ง YouTube และก็ Facebook นะครับ ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สามารถเม้นสอบถามคำถามปัญหาต่างๆนานาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการได้รับเงินช้าหรือว่าไวนะครับ แนะนำอย่าทักข้อความไป ถ้าทักข้อความไปแล้วไม่มีทางตอบแน่นอนนะครับ เพราะว่าระบบข้อความของอ่าข่าว สามทีวี ทั้ง YouTube แล้วก็แชท Facebook ล่มนะครับ เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเล่นทักกันไปวันหนึ่ง สองสามร้อยข้อความนะครับ มองไม่เห็นเลยนะครับ ขาวโพลนไปหมดเลย แนะนำให้เม้นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ถ้าใครรู้ก็สามารถช่วยมาเม้นตอบคำถามแล้วก็บอกเพื่อนหน่อยนะครับ ก็ช่วยๆกันเนาะนะครับ ข่าว สามทีวี ก็ตอบไม่ไหว คำถามของท่านจะถูกนำมารวมกันแล้วก็ตอบคำถามในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับสำหรับคำถามที่พ่อแม่พี่น้องที่จะถามกันในคลิปนี้นะครับผม ข่าว สามทีวี นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ถ้าไม่อยากพลาด ก็ติดตามข่าว สามทีวี เอาไว้ดีๆนะครับ เช่น Facebook ก็ไปกดถูกใจเพจข่าว สามทีวี เอาไว้เลยนะครับผม แล้วก็ YouTube ก็อย่าลืมกดติดตามเพจข่าว สามที เอาไว้เลยนะครับ เพื่อที่พ่อแม่พี่น้องจะไม่ได้พลาดโอกาสสิทธิต่างๆ นานานะครับ เช่น บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินเยียวยา หรือว่าโครงการใหม่ๆของรัฐบาลที่เขาจะมีมาช่วยเหลือประชาชนนะครับ จะได้เป็นการบอกต่อกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรเงินอุดหนุนเด็ก หรือเป็นเงินช่วยภัยแล้ง เงินเด็กแรกเกิด เงินค่าเทอมลูกนะครับผม สุดท้ายนี้ข่าว สามทีวี ไม่มีอะไรจะขอมากมายครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่รับฟังรับชม ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยมีเงินมีทอง มีโชคมีลาภนะครับ อาจจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะครับ ไม่ที่หนึ่งก็ที่สองที่สามก็ยังดีนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่กำลังฟังตอนนี้ ขอให้พบเจอแต่ลาภลอยนะครับผม ได้เงินได้ทองเงินทองไหลมาเทมานะครับ ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้นะครับ สาธุ อย่าลืมกดติดตามช่องข่าว สามที ด้วยนะครับสำหรับนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ